สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ในช่องมะนาวกับมูมู วันนี้นะคะเราจะมีมากินของดองกัน อันนี้คือแซลมอนดอง อันนี้คือกุ้งดอง อันนี้คือปูดองนะทุกคน อย่างแรกที่เราจะกินก็คือปูดอง มากินกันเลย นี่ อร่อยมาก ต่อไปก็เป็นกุ้งดองนะ เผ็ด เดี๋ยวกินน้ำก่อน
แซลมอนเหรอ
แซลมอนจ้ะ อร่อยมาก ต่อไปจะเป็นกุ้งดองนะ กินเปลือกกุ้งด้วยจะได้กระดูกแข็งแรง ช่วงนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ